สวัสดีผมสวัสดีคนดูที่น่ารักของผมทุกท่านนะครับผมอย่างผมแม็กจาก Techhangout นะฮะวันนี้ครับผมเราจะมาพูดถึงนาฬิกาสมาร์ทวอทจาก Xiaomi ซึ่งแน่นอนครับตามชื่อคลิปที่ทุกคนกดเข้ามาเลย วันนี้เราอยู่กับ Mi Watch นั่นเอง ซึ่งผมได้มานะครับเป็นเครื่องที่เขาวางจำหน่ายแบบ global นะครับแล้วก็ณตอนนี้แจ้งก่อนเลยว่ามีวางจำหน่ายในประเทศไทยแล้วในราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเรียกได้ว่าเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทที่น่าสนใจมากนะครับผมเชื่อว่าสำหรับใครที่เป็นสายออกกำลังกายหรือว่าใครอยากจะได้นาฬิกาสมาร์ทวอทดีๆสักรุ่นหนึ่งที่มาพร้อมกับดีไซน์สวยๆรุ่นนี้ผมว่าเหมาะกับคุณแน่นอนฟีเจอร์ในอัดแน่นพร้อมกับราคาที่ผมเชื่อว่าไม่แพงเลย สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาแกะกล่อง unbox ให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะว่าเจ้านาฬิกาสมาร์ทวอทรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับใครที่ใช้ iPhone หรือว่า iOS เนี่ยนะฮะก็สามารถใช้งานได้นะฮะสำหรับเจ้านาฬิกาสมาร์ทวอทรุ่นนี้นะฮะคุณไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจนะฮะใครที่ใช้ iPhone รุ่นนี้รองรับนะฮะแล้วก็มีแอปพลิเคชันที่รองรับการใช้งานด้วยนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้งานผ่านตัวมือถือที่เป็นฝั่ง Android อย่างเดียวเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูหน้าตาดีไซน์กล่องก่อนนะครับสำหรับแพ็กเกจกล่องนะฮะหลักๆถ้าเป็นแบบเวอร์ชัน global เนี่ยนะฮะจะเป็นสีออกเทาๆแบบนี้นะครับทุกคนนี่หน้าตาจะประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่ามีการออกแบบมาได้สวยมากกล่องจะเป็นกล่องยาวๆแบบนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นพวกนาฬิกาสมาร์ทวอทที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับมันจะเป็นของหัวเว่ย TicWatch เนี่ยนะฮะดีไซน์กล่องที่ผมเคยแกะกล่อง unbox หรือว่าเคยรีวิวมาจะเป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีการเก็บให้มันดูเล็กๆอ่ะรุ่นนี้เรียกได้ว่ามีการออกแบบมาได้แบบไม่เหมือนใครสีกล่องเท่มากนะครับด้านหน้ามีตัวนาฬิกานะครับต้องบอกเลยว่าผมแอบแกะออกมาดูแล้วนะฮะเป็นการ unbox ที่มีการแอบแกะด้วยข้างๆกันครับมีเขียนว่า Mi Watch นะครับแล้วก็จะมีบอกนะฮะเรื่องของฟีเจอร์นะครับหลักๆก็คือมันสามารถที่จะ tracking พวกการออกกำลังกายได้นะครับหรือว่าสามารถวัดออกซิเจนในเลือดได้นะครับการวัด heart rate มันธรรมดาแล้วสำหรับนาฬิกาสมาร์ทวอทเดี๋ยวนี้แต่ว่าผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็อยากจะได้การวัดออกซิเจนในเลือดนะครับซึ่งในรุ่นนี้มันรองรับรุ่นนี้นะครับผมข้างๆตรงนี้ก็จะมีบอกจุดเด่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกันน้ำนะฮะ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับสามารถใส่ว่ายน้ำได้สบายๆการใช้งานนะครับรุ่นนี้นะฮะใช้งานได้ยาวนานถึง สิบหก วันที่เขาเคลมเอาไว้ให้แล้วก็มีอะไรอีกอะผมขออนุญาตดูก่อนสามารถที่จะ tracking โหมดการออกกำลังกายได้นะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบกว่าโหมดเลยหลักๆประมาณนี้นะครับด้านหลังไม่มีอะไรครับก็จะมีบอกสเปคนะฮะคร่าวๆรุ่นนี้นะฮะมาพร้อมกับหน้าจอนะครับเป็นแบบ AMOLED ขนาด หนึ่งจุดสามเก้า นิ้วนะครับความละเอียดหรือว่า resolution เนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่คูณสี่ร้อยห้าสิบสี่นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์เขาแจ้งมานะครับสามารถใช้งานผ่านระบบนะฮะ iOS นะครับตั้งแต่ สิบ เป็นต้นไปเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีมือถือ Android ก็รองรับการใช้งานมือถือ Android เวอร์ชันห้า ขึ้นไปไม่ต้องคอมเมนต์ถามผมแล้วนะว่ารับการใช้งานมือถือของฝั่ง Apple หรือเปล่าหรือว่า iOS หรือเปล่ารุ่นนี้รองรับนะครับแล้วก็มีแอปพลิเคชันด้วยนะครับประมาณนี้นะมาเดี๋ยวมาแกะกล่องกันโอเคด้านในนะครับพอเราแกะกล่องออกมานะครับก็จะมีสมุดคู่มือสมุดคู่มือไม่มีภาษาไทยนะจะมีภาษา อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับประมาณนี้นะทุกคนเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านในครับเปิดออกมาฟ้าบโอ้โหมีนาฬิกามาให้เลยฮะหน้าตาดูดีเลยทีเดียวนะครับมีการแพ็คมาประมาณนี้นะฮะใครที่เปิดมาแล้วไม่ได้เป็นแบบนี้คุณได้มือสองนะฮะมันต้องมีการปิดในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังแล้วก็มีการสติ๊กเกอร์มาด้านหน้าของหน้าจอนะฮะอันนี้คือมือหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพามาชมอีกทีหนึ่งนะครับ สวยมากด้านในมีอะไรหรือเปล่านี่เปิดออกมาก็มีการแบ่งวรรคแบ่งช่วงนะฮะแบ่งช่องมาได้ดีมากนะครับมีในส่วนของสายชาร์จนะฮะสายชาร์จหน้าตามีเปิดให้ดูนะครับนี่สายชาร์จนะฮะหน้าตาจะประมาณนี้นะทุกคนนะฮะก็น่าจะเป็นแม่เหล็กแหละนะครับเป็นเป็นคล้ายๆกับเป็นคล้ายๆกับเต้าอ่ะทุกคนมันเป็น pin น่ะนะถ้าเราสังเกตมันจะมีแบบปุ่มคล้ายๆกับทองเหลืองออกมานะครับก็มันก็เป็นการชาร์จแบบนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ทั่วไปผมก็ไม่ต้องไปแบบบรรยายอะไรเยอะหรอกเพราะผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูก็น่าจะเคยใช้นาฬิกาสมาร์ทวอทช์มาแล้วแหละนะฮะแล้วผมจะพูดทำไมแล้วผมจะบ่นทำไม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะก็จะประมาณนี้นะครับสายก็ถือว่ายาวพอประมาณนะครับก็จะประมาณนี้นะหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ข้างๆกันก็น่าจะเป็นสมุดคู่มือนะครับอันนี้มันคืออะไรอ่ะอันนี้มันคือสมุดคู่มือหรือเปล่าแล้วอันนี้มันคืออะไรทุกคนอันนี้ไม่ค่อยช่างมันเถอะมันไม่ค่อยได้เปิดอ่านกันหรอกเนาะโอเคนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี้หลักๆจะประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนกันนะครับอ่าโอเคนะฮะหน้าตานะครับสวยเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับสิ่งแรกที่ผมชอบมากดีไซน์สวยดีไซน์สวยน้ำหนักกำลังดีนะครับวัสดุและราคา สามพัน ผมว่าไม่น่าเกลียดนะครับแล้วก็ผมทำการเชื่อมต่อหรือว่า pair ผ่านตัวแอปพลิเคชันของเขาหรือว่า Xiaomi Watch เนี่ยนะครับก็ถือว่าโอเคนะเชื่อมต่อง่ายใครไม่เป็นก็ไปดูคลิปที่เขาสอนเชื่อมต่อเอาก็แล้วกันนะครับดีไซน์นะครับสวยมากครับทุกคนหน้าจอหน้าจอคือดีเลยโอ้โหหน้าจอแบบดีมากนะฮะหน้าจอสวยมากครับรุ่นนี้นะครับนี่นะฮะคือหน้าจอตรงนี้เราสามารถที่จะตั้งเป็น Always On ก็ได้นะครับหรือว่าเราเปลี่ยนในส่วนของ wallpaper หรือว่า watch face ก็ได้เปลี่ยนได้นะตั้งค่าตรงนี้นั่นได้นะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันของเขานะฮะหน้าจอสวยมากนะทุกคนนี่นะหน้าจอ AMOLED สวยมากนะครับแล้วก็ด้านหลังพอเราแกะออกมาครับวัดในส่วนของ heart rate นะครับหรือว่าทำการชาร์จแบตนั่นแหละนะฮะง่ายๆเหมือนสมาร์ทวอทช์รุ่นทั่วๆไปเนาะปิ๊งเข้าไปปั๊บมันชาร์จยังไงนะผมดูก่อนสิมันเป็นแม่เหล็กนะทุกคนพอเราเสียบไม่ตรงมันจะดึงออกเลยนะมันจะแบบไม่ให้มันประสานกันนะนะฮะการชาร์จก็ง่ายๆครับปึ๊บล็อกเห็นไหม ล็อกเห็นไหมฮะหยอกก็ไม่ต้องกลัวนะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็ไปใส่อะแดปเตอร์นะฮะหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ไปใส่ power bank ก็ได้นะครับนะฮะประมาณนี้นะครับแล้วก็บริเวณตัวเรือนนะครับมันจะเป็นวัสดุที่ผมว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะหรือว่าเป็นพลาสติกอันนี้ดูไม่ออกดูจากทรงน่าจะเป็นน่าจะเป็นพลาสติกแหละนะพลาสติกนะครับน้ำหนักเบานะสายซิลิโคนก็โอเคนะสายซิลิโคนโอเคเลยผมลองใส่นะครับ G-Shock ก่อนนะลองใส่ให้ดูทุกคนโอ้พอผมใส่แล้วมันดูแบบดูดีนะสงสัยจะต้องวาง G-Shock ไปสักพักหนึ่งต่อให้ผมรีวิวสมาร์ทวอทช์แต่ว่าห หลักๆผมก็ใส่ G-Shock เพราะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยระวังคนเป็นบางทีแบบมีนาฬิกาสมาร์ทวอทช์เรือนละเป็นหมื่นเนี่ยเราไม่ค่อยระวังอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยฮะทุกคนประมาณนี้นะครับก็โอเคนะผมเป็นคนที่มือใหญ่นะแขนใหญ่นะฮะใช้งานก็โอเคนะครับโอเคเลยนะฮะหน้าจอสวยมากฮะหน้าจอสวยมากนะฮะใส่ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะทุกคนใช้ได้ปุ่มการใช้งานนะครับหลักๆเขาจะมีมาให้ทั้งหมดสองปุ่มนะครับก็คือปุ่มด้านบนอันนี้น่าจะเป็นการเข้าในส่วนของตัวฟังก์ชันหลักนะครับอันนี้จะเป็นการเข้าฟังก์ชันหลักนะครับในส่วนของตัวฟังก์ชันหลักนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นการย้อนกลับนะฮะอ๋ออันนี้จะเป็นการเข้าในส่วนของโหมดออกกำลังกายนะครับก็คล้ายๆกับรุ่นอื่นนะฮะแต่ว่าทุกคนสังเกตดูความ smooth ความลื่นไหลมัน smooth มากนะครับผมว่ามัน smooth มากนะฮะ smooth แบบ smooth มากๆนะครับความลื่นไหลอย่างเงี้ยแล้วก็จอดีมากนะครับเนี่ยนะครับ touch ซ้าย touch ขวาหรือว่าฟังก์ชันการใช้งานอะไรเงี้ยนะครับ touch touch ขึ้นมานะฮะ touch ขึ้นมาจะเป็นการเข้าอ่าฟีเจอร์ลัดนะครับ touch ลงมานะครับจะเป็นการดูการแจ้งเตือนนะครับ touch ลงมาบนหน้าจอเนี่ยเห็นไหมจะเป็นการดูการแจ้งเตือนนะครับซึ่งมันก็สามารถดูการแจ้งเตือนได้ต่างๆแหละนะฮะ Facebook Line อะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ปัดซ้ายมานะครับจะดูในส่วนของแคลอรี่นะครับการเผาผลาญแคลอรี่นะฮะควบคุมเพลงได้สามารถควบคุมเพลงได้นะครับแล้วก็วัดออกซิเจนในเลือดหรือว่านะฮะในส่วนของ เอส พี โอ ทู นะครับแล้วก็ปัดมาอีกนะฮะก็จะมีในส่วนของการนับก้าวนะฮะจริงๆหลักๆก็จะเป็นการ tracking ผ่านตัวแอปพลิเคชันเขานะฮะแล้วก็มีการบอกในส่วนของอะไรนะอุณหภูมิด้วยนะฮะว่าตอนนี้กรุงเทพอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับหลักๆจะประมาณนี้นะอันนี้คือ heart rate นะครับพอเราเปิดฟังก์ชันนี้ปุ๊บข้างหลังมันจะมีการสแกนนะครับประมาณนี้นะหลักๆนะครับซึ่งมันควบคุมเพลงได้ผมว่าโอเคแล้วแหละนะฮะค้างไว้ปั๊บกดค้างไว้เป็นไงอ๋อกดค้างไว้ก็เป็นการเปลี่ยนในส่วนของ Watch Face นะครับหรือว่าหน้าปัดได้นะครับตามที่เราต้องการนะฮะอยากจะไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมก็โหลดผ่านตัวแอปพลิเคชันได้นะครับหลักๆประมาณนี้นะฮะไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับการใช้งานโดยรวมโอเคนะครับก็ถือว่าเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่ผมว่า สามพันสี่ร้อย ไม่แพงนะแล้วก็หน้าจอสวยนะครับความ smooth ถ้าเรื่องความเร็วความ smooth ผมให้สิบเต็มสิบเลยคุณซื้อไปใช้งานไม่ smooth นะผมบอกเลยว่าคุณมาด่าผมได้เลยนะฮะหน้าจอไม่สวยคุณมาด่าผมได้เลยนะครับ smooth มากแล้วก็ที่สำคัญครับกันน้ำได้ ห้า เอ ที เอ็ม นะฮะใส่ว่ายน้ำได้สบายๆหรือว่าบลูทูธเวอร์ชันห้าด้วยนะครับก็เรียกได้ว่ารุ่นใหม่ล่าสุดเอาว่าประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมมาแกะกล่องคร่าวๆนะฮะให้ได้ชมกันนะฮะสำหรับเจ้าตัว Mi Watch นะครับราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทที่คุณเสียไปผมกล้าการันตีเลยว่าคุณได้นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ดีแน่นอนอาจจะมาพร้อมกับวัสดุที่ไม่ได้แบบว่าเหมือนกับนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ราคาเป็นหมื่นๆอ่ะไม่ได้เทียบเท่ากันแต่ว่าเรื่องของหน้าจอเรื่องของฟีเจอร์เรื่องของน้ำหนักนะครับแล้วก็เรื่องของความลื่นไหลผมกล้าการันตีเลยว่าราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทที่คุณเสียไปคุณไม่เสียดายเงินแน่นอนถ้าคุณซื้อรุ่นนี้นะครับใครซื้อไปเสียดายเงินหรือว่าใครซื้อไปแล้วรู้สึกว่าใช้งานมันช้าหน้าจอไม่สวยคุณมาพิมพ์ด่าผมได้เลยเอามาประมาณนี้ก็แล้วกันครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนนะครับเราจะได้มาพบกันบ่อยๆนั่นเองนะครับคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับผม